ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง การที่เราปฏิบัติเนี่ยเราทำมาถูกแล้ว
ค่ะ
ในหนทางในวิธีการในเรื่องของสติสมาธินะ
ค่ะ
ที่ทำจะถูกแล้ว อย่าวอกแวกหวั่นไหว อยู่กับความกังวล หรือความเอ๊ะยังไงใช้ปะวะอย่างเงี้ย
อืม
ว่ามันมาจากอนุสัยที่มันกองอยู่คือบางครั้งมันมีความลังเลสงสัยติดแค่นี้เลย ก็เชื่อมั่นแล้วก็รู้ลงไปปัจจุบันอย่างเดียวทิ้งให้หมด อย่างนั้นมันก็จะมั่นคงไป จุดอ่อนคือลังเลสงสัยบางทีไม่ได้สงสัยในครูบาอาจารย์นะไม่ได้สงสัยในธรรมนะสงสัยอะไรที่มันรู้อยู่เนี่ย ไอ้ที่มันอะไรเงี้ยโอ้มันออกไปเอ๊ะโอ้กลับมาใหม่เอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ไปเอ๊ะสงสัยอะแต่มันเอ๊ะอะมันเอ๊ะแบบมันยัง
ใช่
ถูกใช่ไหม ใช่ใช่ไหมอย่างเงี้ย <laughs> อย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
ในเมื่อถ้ามันรู้ตามจริงมันก็ใช่หมดแหละมันใช่ ใช่ที่พระเจ้าพูดคือมันไม่มีอะไรเที่ยงอะ ถ้ารู้ว่าไม่เที่ยงใช่หมด รู้ไปในความไม่เที่ยง อยู่ภายในได้ รู้ภายในออกไปข้างนอกกลับมารู้พอมันออกไปข้างนอกปุ๊บจิตมันตกไง เฮ้ยออกไปทำไมอ่ะกลับมาใหม่ดิมันเหมือนมันเสียเซลล์จริงป่ะล่ะ
จริงค่ะ
เนี่ยจุดอ่อนของอรไทยเลยเท่าที่สแกนดูเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เชื่อมั่นในสติสัมปชัญญะที่เราฝึกอยู่ให้แน่นอนให้เป็นหลัก พอเอ๊ะแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสภาพจิตวิญญาณ เรามันเป็นไอการรับรู้ของเรามันเป็นธาตุรู้ที่มันเป็นธรรมดาที่มันต้องรู้ แต่รู้แล้วเราก็ยังมั่นคงที่จะปล่อยวางมันตรงนี้นะสำคัญมั่นคงที่จะวางมันได้ มั่นคงทิ้งมันได้ ไม่ใช่ว่าห้ามรู้อะไรออกไปแวบไปคิดไปโอ้โหมันอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยโอ้มันเป็นที่มันไม่เที่ยงเนี่ยเรายังเข้าใจว่าสภาพธรรมนั้นเป็นตัวเป็นตนอยู่ ทั้งหลายมันรู้ว่าไม่เที่ยงเราถึงจะวางไม่งั้นมันไม่หลุดจากไอ้ตรงนี้สักที ใช่ไหมคือวางแล้ววางหมดได้ไม่ได้ก็วาง แล้วเราจะเบาขึ้นอรไทย พูดอย่างนี้เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
จับจุดถูกยังมันแค่ตรงนี้เลยจุดอ่อน
ถูกแล้วค่ะ ค่ะ
เชื่อมั่น ในสิ่งที่ตัวเองปฏิบัติ อย่าให้ไอ้ความลังเลสงสัยที่มันแวบไปเราเอ๊ะ อะไรเงี้ยเสียเซลล์อย่างเงี้ยเสียใจหรืออะไรบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
ทิ้งไปเลยเป็นสมมุติหมด เพราะสภาพอย่างที่เราบอกวิญญาณเป็นธาตุรู้ที่มีธรรมชาติรู้อยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่หลงมัน เราจะรวมมันอยู่กับลมแค่นี้แวบไปแค่นี้ มันไม่เที่ยงเราเห็นความไม่เที่ยงนี่หว่าโลกไม่เที่ยง เพราะมันไม่เที่ยงมันก็เป็นของภายนอกละตรงนี้เราไปตรงนี้รู้ไปบางครั้งมันเที่ยงมั่งไม่เที่ยงมั่ง มันก็ต้องยอมรับกันว่าอ๋อเราก็ สุดท้ายมันก็ปล่อยกันได้มันก็เข้าไปสู่ความสงบไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ใช่ไหมพอสงบแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวฝึกต่อไปมันจะไม่ได้สงบอย่างนี้อีก
อื
เป็นไหมอรไทย
เป็นค่ะ
เนี่ยพอมันสงบไปมันนิ่งมาดีก็คราวนี้เราก็พยายามจะเก็บตรงนี้กลัวว่ามันจะไม่ต่อยอดอีก ได้ตรงไหนสงบตรงไหนทิ้งให้หมดเลย สงบแล้วออกมาแล้วเดินจนทิ้งเมื่อกี้ที่ได้มาทิ้งหมดเหมือนกันเดินเดินก็เดินกับปัจจุบันไป ได้อะไรไม่ได้อะไรก็ทิ้งหมด แล้วมันจะหักปล่อยสงสัยอะไรทิ้งหมดเพราะว่า สิ่งที่เรากำลังทำศรัทธาอยู่นี่คืออะไรสติสมาธิที่มันเกิดขึ้นให้รู้จนเห็นตามความจริงได้ว่าอะไรมาแล้วก็แล้วมาแล้วก็แล้วปล่อยไป ใจก็ไม่ใช่ตัวตน ใช่ไหมความคิดนึกสัญญาก็ไม่ใช่เรา มันก็มาของมันแหละมันไม่ใช่เรานี่ ใช่ไหมรู้ว่ามันจะมาทำให้เราเกิดความหวั่นไหวไม่มั่นใจในตัวเองซะงั้นจริงไหมเป็นมารชัดๆเลยนะเนี่ย แล้ววันนี้เป็นนะทิ้งไปถูกแล้วที่มา